สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นศึกการต่อสู้ที่ภาคเอ็กเฮดโดยที่ในเนื้อหาในตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าศึกการต่อสู้ในภาคเอ็กเฮดอาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่การต่อสู้ในครั้งนี้นอกจาก ซี พี ซีโร่ และก็คิซารุที่กำลังเดินทางมาที่เอ็กเฮดเนี่ยศึกการต่อสู้ในภาคเอ็กเฮดอาจจะไม่ได้มีพลเรือเอกเพียงแค่คนเดียวก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดถึงแม้ว่าในตอนนี้จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าคิซารุเนี่ยเขานั้นกำลังเดินทางมาที่เอเคซึ่งในขณะนั้นเรื่องราวในเกาะเอเคนั้นก็จะมีการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็รุจิที่ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังต่อสู้กันโดยที่ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คิซารุนั้นมาที่นี่นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาคเอเคเนี่ยในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิแถมเวก้าพังที่มีเหล่าเซราฟิมเนี่ยก็ยังอยู่ฝ่ายลูฟี่มันก็เลยทำให้แน่นอนนะว่าในตอนนี้เนี่ยเพียงแค่ ซี พี ซีโร่ ฝ่ายเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะฝ่ายลูฟี่ได้แล้วนะฮะ และการที่คิซารุนั้นกำลังมาที่เกาะเอเคเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าคิซารุเขานั้นจะมาเป็นกองหนุน ซี พี ซีโร่ และหลังจากนั้นการต่อสู้ล้างตาของฝ่ายหมวกฟางนั้นก็จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปนะว่าคิซารุกับกลุ่มหมวกฟางนั้นเคยมีประเด็นกันมาก่อนที่หมู่เกาะชาบันดี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าการมาคิซารุเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นฉากการต่อสู้ที่เป็นการล้างตานะฮะของกลุ่มหมวกฟางที่ได้ต่อสู้กับคิซารุอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ แต่ว่ายังไงซะในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางทั้งกลุ่มเนี่ยพวกเขานั้นก็มีความสามารถที่มากขึ้นแถมเวก้าพังที่อยู่ที่นั่นนั่นก็ยังมีเหล่าเซราฟิมและยิ่งไปกว่านั้นเวก้าพังเนี่ยเขานั้นเคยทดลองและก็วิจัยความสามารถของคิซารุจนมันทำให้เขานั้นสามารถสร้างลำแสงเลียนแบบเพื่อนำไปใช้ในการต่อสู้และก็ติดตั้งให้เหล่าเซราฟิมได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เวก้าพังเนี่ยในระหว่างที่เขานั้นกำลังทดลองความสามารถของคิซารุในตอนนั้นเวก้าพังนั้นอาจจะรู้รู้นะว่าความสามารถของคิซารุเนี่ยมันมีจุดอ่อนแบบไหนและเขานั้นแพ้ทางอะไรใช่ไหมฮะ มันก็เลยจะมีโอกาสความเป็นไปได้นะว่าด้วยวิทยาศาสตร์ของเวก้าพังมันอาจจะทำให้คิซารุนั้นไม่สามารถแสดงพลังได้เต็มที่และด้วยความสามารถวิทยาศาสตร์พวกนั้นนะฮะมันก็อาจจะทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นได้เปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นเป็นแบบนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าคิซารุที่เป็นระดับพลเรือเอกเนี่ยเขานั้นก็จะพ่ายแพ้ง่ายเกินไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยมองย้อนกลับไปดูนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับพลเรือเอกคนอื่นที่ออกตามล่าพวกลูฟี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนั้นก็ไม่แน่นะว่าในภาคเอเคเนี่ยหลังจากนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องราวครั้งใหญ่ที่นอกจากพลเรือเอกคิซารุนั้นจะมาที่นี่แล้วนะฮะนอกจากนี้นะอาจจะมีพลเรือเอกคนอื่นที่มาที่นี่ด้วยก็เป็นได้นะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดฟูจิโทระนั้นมาที่นี่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฟูจิโทระถ้าเกิดว่าเขานั้นมาที่นี่เขานั้นจะกลายเป็นศัตรูพวกลูฟี่หรือว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขาได้เห็นเวก้าพังเนี่ยถูกตามล่าโดยรัฐบาลโลกเขานั้นนะฮะจะกลายเป็นฝ่ายที่ช่วยเวก้าพังกันแน่ เพราะว่าฟูจิโทระเขานั้นก็จะมีเรื่องเล่าหลายอย่างที่ทำให้เราเห็นนะว่าฟูจิโทระนั้นเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือพวกลูฟี่หลายครั้งนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าฟูจิโทระเนี่ยเขาเห็นนะว่าพวกลูฟี่นั้นช่วยเหลือผู้คนบวกกับเรื่องราวที่ว่าในตอนนี้เวก้าพังถูกตามล่าโดยรัฐบาลโลกเพราะว่าเขานั้นรู้มากเกินไปนะฮะ และด้วยเหตุผลแล้วก็เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ฟูจิโทระเขานั้นย้ายฝ่ายแล้วก็ช่วยเหลือเวก้าพังหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถึงแม้เป้าหมายในตอนนี้ของฟูจิโทระเนี่ยจะเป็นการตามล่าลูฟี่ก็ตามแต่ว่าเขานะฮะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตามล่าลูฟี่จริงจังขนาดนั้น แถมด้วยความสามารถของฟูจิโทระเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะลงล็อกพอดีกับการหนีของเวกาพังนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้เวกาพังที่กำลังจะหนีไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสงสัยนะว่าไข่บนเกาะเอ็กเฮดมันสามารถบินได้หรือว่าลอยไปได้ด้วยตัวเองหรือไม่ แต่ว่าถ้าเกิดฟูจิโทระนั้นมาที่นี่ขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นั้นก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้ทันทีถ้าเกิดว่าเขานะฮะช่วยเหลือเวกาพังโดยการใช้พลังผลปีศาจนำไข่บนเกาะเอ็กเฮดนั้นลอยไปกับเขาแล้วก็คอยช่วยเหลือแล้วก็คุ้มกันเวกาพังหลังจากนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นฟูจิโทระน่าอาจจะออกจากฐานเรือแล้วเขาเนี่ยก็อาจจะเข้าร่วมกับเวกาพังหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นหลังจากที่พวกลูฟี่นั้นต่อสู้กับลูจิแล้วคิซารุสำเร็จเนี่ยในตอนนั้นเวกาพังนั้นก็น่าจะหนีไปกับฟูจิโทระได้ทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฟูจิโทระที่ในตอนนี้เขานั้นกำลังตามล่าลูฟี่น่าจะมีโอกาสหรือไม่ที่หลังจากนี้เขานั้นจะมาที่เกาะเอเคแล้วเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าพลเรือเอกที่ตามล่าลูฟี่ในตอนนี้ก็ไม่ได้มีคนเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ภาควาโนะ ริวคุกิวเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับถูกแชงนั้นใช้ฮาคิในการห้ามเอาไว้ซะก่อนมันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นริวคุกิวนั้นจะกลับไปแล้วว่าตามล่าลูฟี่ต่อหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ริวคุกิวเนี่ยเขานั้นปรากฏตัวออกมาที่เอเคนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากนะฮะ เพราะว่านั่นก็จะหมายความว่านอกจากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะต้องเจอกับ ซี พี ซีโร่และคิซารุในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ต้องเจอเข้าริวคุกิวพลเรือเอกคนใหม่ที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากอีกด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะกลายเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบนะฮะเพราะว่านอกจาก ซี พี ซีโร่ ที่พวกเขานั้นต้องต่อสู้ด้วยเนี่ยมันยังมีพลเรือเอกถึงสองคนที่พวกเขานั้นต้องรับมือด้วยอีกต่างหาก และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นจริงเนี่ยมันก็จะเริ่มมีโอกาสน้อยที่กลุ่มหมวกฟางนะฮะจะเอาชนะในศึกการต่อสู้ที่เอ็กเฮด เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของพลเรือเอกหนึ่งคนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากนะว่าคนคนนั้นจะเป็นใครกันแน่ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้เนี่ยพลเรือเอกทั้งสามคนนั้นก็ได้ออกตามล่ากลุ่มหมวกฟางใช่ไหมฮะมันก็เลยไม่แน่นะว่าเนื้อเรื่องอาจจะพีคจัดด้วยการที่หลังจากนี้เนื้อเรื่องที่ภาคเอ็กเฮดพลเรือเอกทั้งสามคนอาจจะมาที่นั่นแต่เพียงแค่ว่าฟูจิโทระเขานั้นอาจจะเป็นฝ่ายช่วยเหลือลูฟี่จากการต่อสู้กับพลเรือเอกทั้งสองคนก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้ที่เกาะเอ็กเฮดนั้นจะมีพลเรือเอกมามากกว่าหนึ่งคนหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ